รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีความแบบอยากที่จะเป็นที่รักของคนไหม
รู้สึกค่ะ
แล้วเคยคิดว่าสิ่งนี้มันทำให้เราเป็นปัญหาไหม
เป็นปัญหา พอแต่ก่อนน่ะหนูไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหา แต่พอเข้ามาสายด้านเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหา มันทำให้เราต้องค่อนข้างเป็นคนที่ please คนตลอดเวลา แบบโอเคไม่เป็นไรเรายอมอะไรเงี้ย ทั้งที่ใจนี่คือขัดแย้งมากแบบ เราไม่กล้าที่จะพูดสิ่งที่เราต้องการ เพราะว่ากลัวอีกคนนึงเสียใจ
แล้วสุดท้ายพอเราไม่พูดเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้าง
ส่งผลกระทบกับเรา เพราะยังไงสุดท้ายเราก็ไม่ชอบ ก็เลยทำให้แบบพอโตขึ้นหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นคุยกันไหมอภิปรายมาคุยกันอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าเรามีความคิดอย่างนี้นะ
อืม
คุณมาพูดกับเราได้เลยอะไรเงี้ย หนูรู้สึกว่าอ๋อหนูก็จะได้เข้าใจคนว่าทำไมเขาทำอย่างนี้ แล้วหนูก็จะได้ไม่ต้องมาจัดในใจหนูว่าอ๋อเอ้ยเราไม่ชอบเลย แต่เราก็ไม่กล้าบอกเขาอะไรเงี้ย ก็เลยการที่หนูรู้สึกว่าโอเคมาพูดกันเลยอย่างเงี้ย ตีกันไปเลยทะเลาะกันไปเลยมันเข้าใจมากกว่า
แล้วทุกวันเนี้ยยังรู้สึกว่าเรายังเป็นความต้องการอยากจะเป็นที่รักของคนอยู่ไหม
ลดลงค่ะ หนูรู้สึกว่าตอนนี้หนูลดลง หนูรู้สึกว่าหนูกล้าพูดมากขึ้น หนูรู้สึกว่าหนูรักตัวเองเพิ่มขึ้น เพราะว่าการ please คนมันเหมือนแบบ เหมือนเราต้องการความรักจากอีกคนนึงมากกว่าที่เรา
อืม
ที่เหมือนความรักตอนนั้นของเรามันน้อยไหมคะ เหมือนแบบพอรักตัวเองมากขึ้นเราก็ไม่ได้ต้องการความรักจากคนอื่นมากเท่านั้น
อืม